อผู้ข้าขอนอบน้อมก้มเกตเด้อเจ สา ขอสมมายมมนาลา ผู้สั่งการวิญญาณว่าไอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งสถิตอยู่ภายใต้บริเวณยมมาโลกทานเจ้าภาพท่านได้อุปโลกให้ผู้ข้ามา เจ้าเอาว่ากล่าวขานเชิญวิญญาณกลับสู่บ้านมา รับส่วนกองกุศลแน่เด้อ ดวงวิญญาณพอ สังวานสิลอยวนอยู่บันไดเดียวนี้ หรือว่ามีพญาใดดึงไว้จัตุโลทั้งสี่พาตถารัฐพาวิรุฬหะพาวิรูปักขะพากุเว ลาลาพีเห็นบ่ให้ทรงมา ทั้งสีทานเป็นผู้กล้าหัวหน้าใหญ่ พญา ผี ละมีวิญญาณลอยมาแน่บ่น้อยยาผ่าน ให้กราบคืนเมื่อบ้านรับกุศลผลทาน ลูกหลานทานได้จัดแจง แต่งข้าวปลาอาหารข้าวหวานไว้เรียบร้อยพอมาแล้ว จงลาพานเอ้ย โอ้ย เด้อพ่อเอ้ย